โอ้ยที่รักจ๋าที่รัก ฉันชอบเธอนะที่รักเออ แกเอ้ยฉันสะออนแท้ๆน้ำรูดเมื่อคืนแกเอ้ยนี่เดี๋ยวเอามา กอดเล่นกอดหัวแกเอ้ยเอามานอนกอดแกเอ้ย ภูมิใจดิ รอยน้ำรูดแกเอ้ย อืม โอ้ย ดูหนะดู โอ้ยที่รักจ๋าที่รัก ฉันชอบเธอนะที่รักเออ โอ้ยสลวยดีจริงๆผมเธอช่างสลวยอะไรงดงามอะไรอย่างนี้โอ้ย
โอ้ยหากินมัน้เข้าหัวกระโดด
โอ
ไถ่คนดู
เอออะไรแม่
เออมันเข้าหัวกระโดดไปถ่ายคนดูยาวไหนใช่นี่เขา
อยากโชว์นะ โอ้
อายคนเขา มันมีตลาดปีนี้